สำหรับวันหยุดวันนี้ กานต์กัลยาจะพาทุกคนไปพบกับอะไร ทุกคนลองดูสิว่า วันนี้อากาศเย็นสบาย มีต้นไม้ มีผลไม้ และนั่นก็อยู่ที่เมืองน่าน อำเภอปัว ใครแวะเวียนมา เราก็จะรู้ว่าที่นี่ หลังจากทานอาหารแล้ว เราก็จะมีของหวานทำจากโกโก้ เป็นผลไม้ที่คนเมืองน่านได้ร่วมใจกันปลูกเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจ สร้างรายได้ เพิ่มคุณค่า และสร้างอัตลักษณ์ทางด้านของหวานอาหารใหม่ให้กับทุกคนได้รับประทานและลิ้มลองกัน โดยเฉพาะบิงซูเย็นๆ แบบสดชื่นเลยทีเดียว อ้าว มาดูกันค่ะ เราใส่อะไรไปเอ่ย แล้วค่อยๆ ชิมนะคะ ขอบอกเลยว่ามันทั้งหวานอร่อย ส่วนด้านนี้ค่ะ นอกจากเราจะได้ทานที่หวานอร่อยแล้วยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย ทั้งที่เป็นช็อกโกแลต แล้วยังมีพื้นที่ให้ทุกคนได้อ่านหนังสือ ทำกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งมีสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนสามารถนำไปฝากเพื่อนๆ และบุคคลที่เรารักและคิดถึงได้อย่างน่าหลงใหลเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ผ้าทอมือย้อมจากเปลือกโกโก้ ว้าว ขอเก็บภาพไปฝากทุกคนหน่อยค่ะ สีสันสดใส พาสเทลเลยทีเดียว ใครอยากได้แวะเวียนมานะคะ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ที่สำคัญเราได้มาชมบรรยากาศและทานโกโก้สดใหม่จากต้น จากคนเมืองน่านสู่ชุมชน ตลอดจนถึงระดับประเทศและต่างประเทศกันเลยค่ะ พบกันที่นี่ คาเฟ่โกโก้วัลเล่ อำเภอปัว จังหวัดน่าน